My girlfriend likes to party and always drunk up Bacardi, and she likes showing off her body and daydreaming of a hot Ducati man. Oh, I'm a party boy. Is she a party girl? We in the party world. I'm a party boy. I'm just a party boy.
วันนี้พี่จะพาน้องไปไหน
เสียงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เราไปรับไปรับเพื่อนเพื่อนน้อง
แล้วไปรับเพื่อนไปที่ไหนเนี่ย
ข้างหน้าห้าร้อยเมตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คนนี้เขาชอบร้องเพลงบนรถเคยดูรายการประจำ
ยามแบบเป็นยามหน้าบ้านเธอ
ร้องดีมากเลยพี่
อ่า
แต่ไม่ร้องจะดีกว่า
ไอ้ยี่นี่ search เฟซบุ๊กเยอะ
จังหวัดอะไรไปไม่ถึง
จังหวัดอะไร
แล้วเลยไง
อ่า
มาอะไรบินได้ มาอะไร
มาแรงต่อ
ม้าอะไรอยู่บนฟ้า
อันนี้มังกร
ไม่ใช่ ม้านางฝอย
หมอยนางฟ้า
พี่คนนี้เขามีลูกชายแล้วนะลูกชายเขาเริ่มฟังเพลงแบบแมนๆแล้ว
บอดี้แลม
หินเหล็กไฟ
เอาปองศักดิ์
ชอบดูนี่ด้วยไดริตุซี่ เฮ้ยแต่ก็ดูการ์ตูนเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นแค่เหรอเซเลอร์มูน
โตขึ้นอยากเกณฑ์ทหาร
โอ้
น้องบอกแล้ว
รักชาติเนี่ย
รับใช้ชาติ
เพราะว่าในทหารมีผู้ชายล่ำๆเยอะ
สวัสดีฮะ FEDFE PUNK ตอนรถเมล์เฟดเฟ่ไหวป่ะพี่
บังเอิญเมื่อวานควงกะ
ควงกะรถ
กะลี
พี่หน้าเบียร์ไม่เข้าบ้านพี่เป็นคนขับนะผมเป็นกระเป๋า
ถูกต้อง
เรามีรถแล้ว
มีรถ
ขับแล้วขาดแต่ผู้โดยสารนี่
ถูกต้อง
เจอเลยครับพี่ ฟังเป็ดมอมเตอร์ฟังควายเราแม่เลยครับพี่เจอเลยครับเจอเลยครับเฮ้ยมาแล้วลูกพี่เฮ้ยโอ้ยดีครับดีครับพี่
โอ้ยโอ้ยคนพิการนั่งบ่อนู้นเลยครับ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงว่าเขาพิการนี่
ก็ดูปากเขาด้วย
สวัสดีครับพี่ โอ้โห
ครับไปไหนพี่
อ้าวมึงจะไปไหนมึงจะถามกู
มึงอะไปไหนพี่
เรื่องกูกูโตแล้วไปไหนก็ได้
รถเมล์
อ้าวมึงไปไหนกูไปกับมึงอะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย ไอ้สัตว์แม่งลุมไอ้สัตว์เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนมึงมามึงแน่จริงมึงมามึงมาแม่งลุมแม่งลุมไอ้สัตว์
เฮ้ยน้องอย่ามาตีรถพี่
หมาพี่หมามันกัดขาไอ้เหี้ยแม่งลุมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตอนนี้วิ่งหนีหมามาบ้านใหม่บ้านควาย
อย่าเดินอย่าบอกครับบอกครับบอกเป็นฟันเซอร์เบ้ตาบอลเซอร์เบ้
ไม่มีใครเอาใช่ไหมพี่
ไม่เอาไก่ย่างมาด้วยเลยค่ะข้าวหลัง ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับพี่
เออเฮ้ยทำไมคนพวกนี้มันไม่มาพร้อมกันวะไม่ค่อยกันมาวะ
ไอ้เหี้ย
ไปสวนไหมครับ
ไปสวนป่ะ
ผ่าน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 สวน
สวนชมพู่นะพี่ ผ่านใช่ไหมพี่สวนชมพู่หรือถ้าผ่านสวนนงนุชก็บอกด้วยนะครับ
เอางี้กันพี่ พี่นั่งฟรีผ่านผ่านพี่ผ่านสวนพี่ไม่คิดตังค์เล่น
มันเล่นไม่เหมือนเหมือน
ไอ้น้อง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 ทางนี้ทางนี้
เกมกระบอกตั๋วเฟสเฟ่ วัดดวงกับตั๋วรถเมล์ เลขท้ายลงด้วยเลขอะไรโดนกระบอกตีไปเท่านั้น
เสี่ยงดวงกับตั๋วรถเมล์ โยนตั๋วหยิบมาคนละใบตามนั้น
ตั๋วตั๋วกันหน่อยพวกมึงขึ้นรถเมล์เนี่ยของเบียร์โสดนะ เลขหลังคือเลขสาม
ไม่หลอกไม่หลอกมันหน่อยว่า
ของต้อมชิวครับผมเลขหนึ่ง
ทีเดียว
เลขหนึ่ง เสียงห้าร้อยนะครับเลขสี่
เอาโหมาซีกันอยู่แล้ว
ชายสี่เก็บของตัวเองไว้ด้วย
ผมเปิดเองเดี๋ยวไพ่เปลี่ยน
อ่านะ หนึ่ง
หนึ่งที
ไปไป
วะ
อันนี้ของกอฟฟูนะครับ
เฮ้ยสอง
สองที
น้อยน้อย
อันนี้ของเจเด็ดนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
อะไรวะ
อ่ะเปิดให้หน่อย
เงือบ
หนึ่ง
กูขอเก้าหรือไม่ก็ศูนย์ไปเลย
ปึ๊บ
ศูนย์
ไอ้เหี้ยได้ศูนย์
ไอ้น้อง
เฮ้ยแล้วมัน
ศูนย์ศูนย์ด้วย
มันศูนย์ศูนย์เลยเนี่ย
ดวงคนมันจะรอดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยกูรอดจริงปะวะ
ฮะ
กูรอดจริงปะวะ
กี่ทีครับคนนี้
หนึ่งทีครับ
หนึ่งที แล้วแต่พี่อันนี้กี่ที
หนึ่งที
เอ้า
สองทีครับ
สามที
อ่า
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเผ็ดมันเผ็ดมีน้ำอ่ะ
เออ
กูเจ็บ
กี่ทีครับสี่ทีโอ้โห
หนึ่ง สอง สาม
โอ้
กี่ที
ทีเดียวเอง
โอ้ย
โดนหนึ่งที
โดนหนึ่งที
พร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยัดนี่น็อตเบอร์อะไรวะ ลายแม่งเหมือนไม้สักเลยว่ะยัด ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า
อ้าว มึงเป็นอะไรของมึงอ่ะ
ง่วงนอน
ง่วงเฮียอะไรตอนนี้ มึงไม่ต้องขยับไปไหนแล้วนี่กูคันไปหมดแล้วนะเนี่ยมึงนิ่งๆเลยมึงอยู่นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยแบบนี้เลยไอ้หนวด
หนึ่ง สองสาม
โอ๊ย จะบ่นอะไรนักหนาโดนแค่ทีเดียวไม่เห็นเจ็บเลย
โอ๊ย
เกมต่อไป มนุษย์ตั๋วรถเมล์เลขสองหลักสุดท้ายใครน้อยที่สุดคนนั้นโดนบอมด้วยตั๋วรถเมล์
หนึ่งหนึ่ง
สิบห้าไม่จะได้
ยี่
สิบเอ็ด เก้าสิบห้า
โอ้ยเจ็ดเจ็ด
โอ้โหแต่ละคน
สี่สิบ
เก้าสิบสอง
หกสิบไป
เฮียฮอโดนมามนุษย์ตั๋วรถเมล์
เยอะอยากรอ
ตั๋วรถเมล์แมน
เกมต่อไป ขึ้นรถเมล์โดยไม่จับราวพักขาใครหลุดออกจากกรอบสี่เหลี่ยม เดิน ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
เดี๋ยวชิบหายเลย
ไม่ต้องเหยียบลูกแค่
มันจะขึ้นเดินมันจะขึ้นเดินเนี่ย กระตุกนะพี่กระตุกนะ
แม่งหลุดแม่งหลุด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหคำสั่งอะไรก็ตาย แม่งหลุดแม่งหลุดไอ้สัสหลุด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เขาวิ่งโอ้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  โอ้โอ้โอ้เล่นรายการเล่นไปเลยกูไม่เล่นแล้วไอ้สัส
มึงจะไปแข่งซูโม่ที่ไหนเนี่ย
Un simple moulin rouge comme mon cœur.